แม่ก็บ่เป็นหยัง เพิ่นสิลงมือเฮ็ดห้องนี้แล้วบัดนี้เนาะ งาม ฮะ 63 โดย มา 63 คันว่าเพิ่นติดนั่นมันเหลืออะไรสิเอาไปเปลี่ยนมาใส่คันใด
เหลืออยู่แล้ว
โอ้ย เบิ่งสิเข้า สิไปเบิ่งทางใน บ่จงไว้แล้วก็แล้วไปเลยแล้ว สบายดี สบายดีพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อ พ้อกับช่องแม่บุญแล้ว กำลังสิกลับพี่น้องเอ้ย ก็เลยอัปเดตเบิ่งอีกก่อน ซื้อสีมามื้อนี้ ซื้อสีมา ถังสี โอ้ ถือว่าไวพอสมควรเด้ เสียงหยังสะ เพิ่นเฮ็ดอันหนทางบ่ หึ่นๆ อยู่เนาะ โอ้ ทางช่างเพิ่นติดกะโหลก็สิแล้วแหละ ไฟฟ้าก็บ่มา บัดนี้เฮ็ดหยังก็ยากแล้ว ฟ้า สิแล้วเด้ ห้องนี้ก็ได้ โอ้ งามงาม เฮ็ดแล้วก็ยังดอกฟืนดอกไฟเด้นี่เนาะ โอ้ คักอีหลีพี่น้องเอ้ย อยู่ติดกะโหลแล้วนี่ก็ อันนี้ก็แล้วพร้อมกัน แล้วก็ทาสีเลย โอ้ บ่เคยเห็นเพิ่นเฮ็ดอันนี้จักเทื่อได้ เฮาก็ได้ เคยเห็นแต่เดียวเบิ่งนำเฮือนคน โอ้ คืองามแท้ว่ะ ทางพ่อโจ้เขาติดกะโหลทางในห้องแล้วแล้ว อันนี้ก็ทางให้ช่างเพิ่นเทคาน เทคานแล้ว คักคักคัก งามงาม ซื้อกระแจมาให้ทางช่างเพิ่นเก็บเครื่องเก็บของไว้ แล้วก็ล็อกไว้ข้างใน เอา ทางบ่าวโจ้ ไฟบ่มาเนาะ เฮ็ดหยังก็ยากแล้วนี่ เอามาเพิ่มอีกสามโต ฮอด 10 โลมันจักแก๊สหนึ่งเนาะ กับอันหนึ่ง ติดกระเบื้องแล้วก็ทาสีบัดนี้ ติดกระเบื้องก็ทาสี ນີ້ແລ້ວ ມື້ອື່ນນີ້ຢ້ານແລ້ວຢູ່ກະໂລເພິ່ນ.
ແລ້ວເນາະ ຄ່ອຍບໍ່ໂບກກັນແລ້ວວ່າຊິຕິດ.
ຕ້ອງໂບກຕົວນີ້ແລ້ວຈັ່ງຊິຕິດຂ້າງນີ້ຕິ. ໂອ້
ອີກຕ້ອງມີເຮຍໃສ່ອີກ.
ມັນຊິເປື້ອນຕິ.
ມື້ມາເທຕົວນີ້ອີກ ມື້ຮືຄືຈະໄດ້
ອື່ນເທຕົວນີ້ເນາະ. ໂອ້ ໄປບໍ່ມາເຮັດຫຍັງກໍຍາກແລ້ວລາວວ່າ ໜ້າກະເທຄານແລ້ວ. ໂອ້ ພະອາຈານແບບສີຂາວເບິດເລີຍລາວວ່າ <laughs> ບໍ່ຕ້ອງຕັດເພິ່ນນະ ມັກແບບຂາວແບບບໍລິສຸດໄປເລີຍ.
ພະອາຈານບອກເອງນະ.
ແມ່ນ ເພິ່ນວ່າເອົາສີຂາວໂລດ ເພິ່ນວ່າ ຢ້ານວ່າຢາກມີແນວຕັດ ວ່າເພິ່ນວ່າບໍ່ເປັນຫຍັງ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນມັກເດ້ ເພິ່ນວ່າ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ເພິ່ນຊິລົງມືເຮັດຫ້ອງນີ້ແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
ຂາວບໍລິສຸດເນາະ.
ແມ່ນ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນມັກແບບນັ້ນເດ້ ກໍດີແລ້ວ ມັນຈັ່ງບໍ່ໄດ້ປ່ຽນສີເທົ່ານັ້ນແຫຼະ. ທາງບ່າວຍອດກ່ຽວເຂົ້າບໍ່ ຈັ່ງບໍ່ໄດ້ມາເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ບອກວ່າ
ໂອ້
ກ່ຽວແລ້ວບໍ່ໄດ້.
ທາງລຸງນັ້ນກໍຍັງບໍ່ເຊົາບໍ່ ເຈັບມືເພິ່ນ?
ນີ້ແຫຼະວ່າໃກ້ແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ໂອ້ ລາວກໍຄືຊິເຈັບແຮງແລ້ວເນາະ.
ວຽກມັນກໍບໍ່ໄດ້ຫຼວງຫຼາຍປານໃດກໍເລີຍ
ກໍເລີຍຊ່ຳນີ້ເນາະ.
ກ່ຽວເຂົ້ານີ້ບໍ່ໄດ້ໜ້ອຍ.
ຖືວ່າຄັກເດ້ນີ້ເພິ່ນເຮັດ ບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອເດ້ ບໍ່ເຄີຍເຫັນທາງເພິ່ນອັນນີ້ຈັກເທື່ອ. ເດີນມາທີ່ຫ້ອງນີ້ ແລ້ວກໍຈັ່ງຊິໄດ້ສາບອີກເດ້ນີ້ ເພິ່ນຊິສາບຕີນມັນຂຶ້ນເດ້ນີ້ ວ່າຕີນມັນຍັງບໍ່ໄດ້ສາບ ບໍ່ຕ້ອງສາບຕີນມັນ. ມາລຳເບິ່ງທາງອັນບ່າວໂຈ້ກ່ອນ. ຮ້ອນຄືຝົນຊິຕົກເນາະ ຕົວະໃຫ້ຄົນກ່ຽວເຂົ້າຫຼາຍແຫຼະ ຍັງຕົກບໍ່ຝົນນີ້? ທາງບ່າວໂຈ້ ກໍຕ້ອງສາບ ສາບງາມອີກ ໂອ້ ຄັກເດ້ ເປັນທາສີໃສ່ນີ້ ໂອ້ ດຽວຂາວຈັ້ວະ.
กระเบื้องนี่โอ้สีคักอะดิ แต่ข้างเฮาติดเฮือนเฮาตะกี้บ่จักว่าสีได้งาม สั่งให้เวียดอะสีขาวอะ ขาว
เปื้อนไว้อีกเนาะ
เปื้อนไว้ อันนี้นี่ขี้ดินถือก็ยังบ่ค่อยเห็นได้นี่เนาะ
สีทอง
แม่นออกทองๆนี่งาม ติดก็ติดง่ายได้เนาะเบิ่งก็แบบว่ามันลายมันแบบมีแต่เอาตามกันซี่ซื่อ มันสูงติ คักได้เพิ่นเฮ็ดกันยังไง เดี๋ยวให้เบิ่งกระเบื้องว่ามันเหลือเท่าใดแล้วสิเอาไปเปลี่ยนเอามาใส่คันใด ลืมมื้อนะไปเอาแบบเดียวรวดเลย ลืมคิดพ่อนะ ลืมคิดพ่อสั่นก็มาใส่ให้เพิ่น เพิ่นก็ติดขึ้นเลยได้คันใดคันแล้วตัวนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเพิ่นไล่เบิ่งกัน ไฟบ่มาสิตัดกระเบื้องหรือสิตัดอิหยังก็ยากแล้วบัดนี้ โอ้โห มื้อนี้ฮ้อนเอ้าเด้อมื้อนี้ เนาะสงสัยอันยั่วไอ้คนเกี่ยวข้าวหลายเนาะ <laughs> ยั่วไอ้คนเกี่ยวข้าวหลายแล้วก็ ไอ้คนกู้ข้าวบ่ทันบ่ เทพื้นเรียบร้อยเทคานเรียบร้อย ฮ้อนก็ฮ้อนคักแบบบัดหนาวก็หนาวจนบ่เป็นตาอยู่ หืม โอ้ยอย่าปาอีกเดือนหนึ่งเดือนสอง <laughs> หาหม่องสิอยู่ก็บ่มีเด้อ
ที่แล้ว
แต่ข้าวตะกี้นี่ถือฤดูคักได้เนาะ
มันเป็นธาตุที่เราก็
แม่น
บอกไปทิ้ง
แม่น แต่ตะกี้นี่ฤดูฝนก็ถือคักเนาะ บดก็คือบด
ນີ້ຢຸດໆ ບາດດຽວໂລດ.
ແມ່ນ ຄືຊິເບິດລະບໍ່ ຄືເຫັນຂີ້ກະເດືອນອອກຕາຍໄດ້ໃດ.
ເລີ່ມແລ້ວ ເບິດ.
ເຫັນຂີ້ກະເດືອນອອກຕາຍ ອັນ
ປາຈະບໍ່ມີໂອກາດທີ່ໄດ້ລົງ ມັນເບິດບາດດຽວເດ້.
<laughs> ໂອ້ ໂອ້ ປະສົມໃສ່ລໍ້ໄປ ອັນ ໃສ່ລູກຕິ່ງເດ້ນີ້ ສ້າງເພິ່ນກໍໄດ້. ຍັງບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພິ່ນໄປນັບເບິ່ງກະໂລເພິ່ນກ່ອນ. ນັບເບິ່ງກະໂລກ່ອນ ຍັງຈັກແກັດ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 11 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 ຍັງ 25 ແກັດ. ຮະ? 63 ໂດຍ ມາ 63 ຄັນວ່າເພິ່ນຕິດນັ້ນມັນເຫຼືອແລ້ວ ຊິເອົາໄປປ່ຽນມາໃສ່ຄັນໄດ.
ເຫຼືອແລ້ວ.
ລືມນະມື້ <laughs> ວ່າລືມຄິດພໍ້ວ່າເອົາໝື່ນ ເອົາລຶ ເອົາຫຍາບ ເອົາໝື່ນນີ້ ເວລາຂຶ້ນຄັນໄດອັນຕະລາຍເດ້ເນາະ. ປະສົມຢູ່ເລາະ ແລ້ວກໍວາງພີ້ເລີຍນະ. ໂອ້ ສຽງລົດເພິ່ນຈົກດິນເຮັດທາງເດ້ນີ້ເນາະ. ໂອ້ ເຮັດທາງເຂົ້າມາ. ໂອ້ ໂຕ ຖືວ່າພໍສົມຄວນຢູ່. ຊື້ກະດາດຊາຍມາໃຫ້ເພິ່ນ. ເຫາະໜຶ່ງ ເບິດຈັກກັບເຫາະໜຶ່ງ ຫົກແຜ່ນໄດ້ກັບໜຶ່ງເນາະ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ.
ເກົ້າແກັດ.
ອັນນີ້ເພິ່ນກໍຄືຊິບໍ່ໃຫ້ໃສ່ແລ້ວແຫຼະ ອ້າຍແອເອີຍ. ເຫັນເພິ່ນເວົ້າແວ່ວໆວ່າຢາກຕິດເພດານວ່າຊັ້ນ.
ໂອ້ ຢາກເບິດເລີຍ.
<laughs> ຢາກໃສ່ເພດານວ່າຊັ້ນ ເຫັນທາງເພິ່ນວ່າເນາະ. ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຄັນເພິ່ນມີເງິນມີຄຳກໍໃສ່ນຳຫຼັງກໍໄດ້ເນາະ. ບໍ່ຍາກດອກ.
นี่สร้างมันกัน แต่เบิ่งเพิ่นตั้งก่อน เพิ่นสิตั้งแบบใด
ก็คือก็ที่บ่
เออ แม่นบ่ ห้องละ 10 ก้อนแล้วว่ะ มี 28 เซน คักได้ งามเด้ ติดแล้วนี่ก็สิคักปานนี้ แต่กี้เฮาบ่จักเนาะ เฮาคิดว่า โอ้ ช่างเพิ่นก็ช่างเฮ็ดแท้ เฮาบ่ได้คิดได้ว่ามันเป็นลูกมาแนวนี้ <laughs> เฮ็ดนำเฮือนคนนะ คิดว่าช่างเฮ็ดเอาเองบ่ ซี้ล่ะ แม่น คิดว่าช่างปั้นเอา
โอ้ย มาแล้วเดี๋ยวบาดนี้
<laughs> เห็นน้ำบ่ ได้ เพิ่นเฮ็ดนี่ก็ได้ อ่ะ เหลืออีก 10% ทำมา <laughs> 5% 10% โอ้ นี่ เบิ่งสิเข้า สิไปเบิ่งทางในมันจะ นี่เด้ ก็นิ่งเพียกคักแน่เด้ โอ้ อ่ะ มันบ่คักมันก็โจมออก เบิ่งเนาะ เฮ็ดไป แล้วเพิ่นก็สาบอีก สาบ
มันบ่มีแต่ตัด มันได้ตัดตัวนี้นะ มันได้ผ่าถิ่ม มันบ่พอดีเด้
มันใหญ่ติ ไฟเพิ่นบ่มาก็เลยต้องจ่งไว้บ่
ตรงนี้ตัดใส่มือ
มันเป็นหยังคือว่าตกดุแท้ ไฟบ่ถึงบ่
บ่ เขาแปลงไฟอยู่ในบ้าน
โอ้ ก็ต้องจ่งไว้แล้ว บ่จ่งพัดมันเข้ามันบ่ได้เนาะ บ่จ่งไว้แล้วก็แล้วไปเลยเด้ ຮຽບຮ້ອຍທາງໃນ ແລ້ວສອງຫ້ອງ ມື້ນີ້ແລ້ວຫ້ອງນີ້ ມື້ອື່ນກໍມານີ້ ຕົວນີ້ເພິ່ນກໍສາບຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເພິ່ນກໍຈັ່ງຊິຕິດອອກມາເລີຍ. ພໍບໍ່ເຫຼັກນະ?
ເກັບອັນນັ້ນ.
ເອົາມາແຕ່ພຸ້ນເດ້ ເອົາມາແຕ່ເຫຼືອຫ້ອງນ້ຳສາລາ ເອົາມາໄວ້ໃສ່ກ່ອນນະ. ເພິ່ນກຳລັງອີກ ໄຟບໍ່ມາກໍເລີຍຕ້ອງຈົ່ງໄວ້ ກະໄວ້ ຕ້ອງໄດ້ຕັດເພິ່ນວ່າ. ເພິ່ນທີ່ເພິ່ນຈົ່ງໄວ້ ມື້ອື່ນຈັ່ງມາໃສ່ໄດ້ຕັດເພິ່ນວ່າ ຊັ້ນມັນກະບໍ່ໄດ້ ມັນໃສ່ບໍ່ໄດ້ ມັນໃຫຍ່ ມັນພໍດີກະເທີນ. ໂອ້ ຄັກເດີບັດນີ້ ທາສີສັນຂຶ້ນນີ້ກໍງາມແນ່ນີ້ ຈັ້ວະແລ້ວນີ້. ໂອ້ໂຫ ທາງບ່າວໂຈ້ຕິດກະເບື້ອງ ກັບທາງອັນພໍ່ເພິ່ນ ທາງໄອ້ຊ່າງລົດເຮົາກໍເຮັດລູກຕິ່ງເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໃດກະມື້ໜ້າຊິມາອັບເດດໃໝ່ ມື້ນີ້ກະຊິຂໍໂຕກ່ອນ ເຮົາກໍໄດ້ໃຫ້ທາງຊ່າງເພິ່ນເຮັດວຽກເຮັດງານ. ຈັ່ງໃດກໍພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າພຸ້ນແຫຼະ. ຄລິບນີ້ກໍຊິໄປສາກ່ອນເນາະ ໄປກ່ອນເດີຊ່າງເດີ. ໂດຍ ມີຫຍັງກໍໂທບອກເດີ. ຂາດເຫຼືອອີ່ຫຍັງເນາະ ມີແຕ່ກະດາດຊາຍແຫຼະເນາະ ໝ່ອງທີ່ລືມບໍ່ໄດ້. ຈັ່ງໃດດຽວມື້ໜ້າຊິແວ່ມາໃໝ່. ມື້ນີ້ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂອບຄຸນຂອບຄຸນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ. ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ.